สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์คศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กรธนพลวิไลเลิศหรือเสี่ยเงาะบางกะปินะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับช่องสามยิงสดถึงบ้านท่านนะครับก็ถือว่าจัดมวยดีราคาถูกนะครับในวันนี้ให้แฟนบอลมวยได้ชมทั่วประเทศนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับเวทีมวยกับสนามมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดียวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับ พิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีหนึ่งตัวนะครับที่ผมใส่นะครับอย่างหล่ออย่างสวยเลยครับใส่แล้วจะรวยๆเฮงๆนะครับแล้วก็แถมกิจกรรมนะครับร่วมกิจกรรมทายผลมวยครับสเต็ปนะครับรับ หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์นะครับ ก็กดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างนี่ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็ มวยพักยกระบบใหม่นะครับมั่นคงปลอดภัยนะครับ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านประกาศศึกแก้วสำริดหรือสิทธิ์วกห้วยยอดนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายมวยแก้วสำริดนะครับอยู่กับพี่ศรีเมืองสิงห์สวนเงินและก็น้องเอ็มสิงห์สวนเงินนะครับอยู่ที่ตลิ่งชันนะครับวันนี้เจอทางด้านเสือขาววินอุบลหรือตะวันชัย วินอุบล เบนซ์เก้าเก้าสายหนึ่งนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่ค่ายวินอุบลนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ ก็ทางด้านประกาศศึกแก้วสำริดชั่งหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเสือขาววินอุบลนะครับชั่งหนักได้ หนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ เท่ากับว่าลดไปจุดหกครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเสือขาววินอุบลนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงอาวุธครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดี ฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเสือขาววินอุบลนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านประกาศศึกแก้วสำริดนะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะขาเจาะยางครับบู๊ดุดันต่อยแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านประกาศศึกแก้วสำริดนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านประกาศศึกแก้วสำริดนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเสาห้าท่าแซะยาสัตว์มาในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือสองฟอร์มหลังของด้านประกาศศึกแก้วสำริดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเสือขาววินอุบลกันบ้างนะครับก็ชนะน็อกทางด้านทองดีพักยกนง ในยกที่สามเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านบรรลือเดชสอสละชีพเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านช่วยชาติ กุไอช่วยชาติชุมชนนะครับซามาลูนฟาร์มนะครับเมื่อวันที่ สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเสือขาววินอุบลนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเสือขาววินอุบลนะครับฝีมือดีครับกำลังสดกำลังห้าวความมั่นใจสูงครับผมออกไปห้าดาวนะครับจัดไปให้เสียนะครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโรเบิร์ตสมงคลการช่างหรือผู้กองบัตรบางบานนะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครครับซ้อมที่ค่ายสมงคลการช่างนะครับวันนี้เจอทางด้านมนพิชิต ที บี เอ็ม ยิมหรือมนพิชิตแดนเซนจูรี่หรือประกายเพชรโรงเรียนกีฬาสงเคราะห์พัทลุงนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่าย ที บี เอ็ม ยิมนะครับอยู่กับเสียตั้มที่รามคำแหงนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์กับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับทางด้านโรเบิร์ตสมงคลการช่างนะครับต่อให้หนึ่งปอนด์ครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโรเบิร์ตสมงคลการช่างนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหกลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านมนพิชิต ที บี เอ็ม ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองลดไปจุดสองนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านมนพิชิต ที บี เอ็ม ยิมนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นไปปลายยืนระยะมั่นคงฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมนพิชิต ที บี เอ็ม ยิมนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้านโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับเป็นมวยขวาเตะต่อยหมัดแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับเก่าเก๋าเกมครับการผ่านมวยดีกว่าฝีมือมวยดีกว่าครับเรียกว่าเบอร์มวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านดิโอดามาร็อกฟอดยิมนักชกจากบราซิลเมื่อวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรลภาสโสพิษเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านมนพิชิตทีวีเอ็มยิมนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อยในยกที่สองแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านมนพิชิตทีวีเอ็มยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน โรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับวันนี้ต่อหนึ่งปอนด์ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับผ่านมวยเบอร์ดีๆมามากกว่าแล้วก็กระดูกมวยดีกว่าเก่าเก๋าเกมวันนี้ผมมองว่า น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับให้ไปอีกห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อตามไปเลยครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกนะครับเป็นการ rematch fight กันอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับนักชกจากจังหวัดกรุงเทพนะครับวันนี้เจอทางด้านคู่ปรับเก่าแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวหรือสจนงบางทรายหรือชายมินบุรีหรือเพชรขอนแก่นเกียรติจันเขียวหรือชอห้าพยัคฆ์นะครับ นักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ขาดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับฟอร์มหลังนะครับก็ถือว่าฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับเคยชนะน็อกทางด้านแก่นพิทักษ์มาครับในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็คือไฟล์ล่าสุดของทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่าบู๊ดุดันนะครับ แล้วก็ เป็นมวยที่เดินทำครับออกอาวุธขยันออกอาวุธครับนี่คือสไตล์การชกของน่านแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้าน ฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับก็เป็นน้องชายของเจ้าฉัตรเพชรสอภูลสวัสดิ์นะครับก็แชมป์ รองแชมเปี้ยนนะครับก็แชมเปี้ยนนะครับไม่ใช่รองแชมเปี้ยนรุ่นฟลายเวทเวทีราชดำเนินนะครับฉัตรเพชรนะครับคือพี่ชายของฉัตรพลอยครับวันนี้ฉัตรพลอยต่อยที่อ้อมน้อยนะครับสไตล์การชกก็จะเป็นมวยทรงหนีครับทรงถอยครับแต่ว่าออกอาวุธนะครับสไตล์การชกของน่านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับเป็นมวยฝีมือคล่องแคล่วว่องไวครบเครื่องครับดักเตะดักแทงดักต่อยครับออกอาวุธรวดเร็วครับวันนี้นะครับผมมองว่าเจอกันนี้ที่อ้อมน้อยต่อยกลางวันนี่สนุกดีแน่นอนนะครับ ครับนี่คือสไตล์การชกของด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับก็แพ้คะแนนทางด้านซีอุยสิงห์มาวินเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ราชดำเนินแล้วก็มาชนะน็อกทางด้านแก่นพิทักษ์ นายาปาร์ควิวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือ ฟอร์มหลังของด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านขาวผ่องศักดิ์ปิญโยมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อยแล้วก็มาแพ้น็อกให้กับทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ ในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับอาวุธหลากหลายกว่าคล่องแคล่วว่องไวกว่าเก่าเก๋าเกมกว่าและก็รู้จักวิธีเอาชนะรู้จักวิธี หลอกคู่ต่อสู้ครับวันนี้ผมมองว่าฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำรบนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับของท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับวันนี้ผมออกไปที่สามตัวนะครับสามตัวจัดไปอย่าให้เสียนะครับของท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยครับสวัสดีครับ